สยามเมืองงามชายแดน
นำโดยนะครับนายอิสมาเนยโกะนะครับนายอำเภอเบตงนั่นเองนะครับ
ค่ะ สาวเบตงเขาว่าสวยก็ต้องยิ้มไปด้วยนะคะ
ไม่ยิ้มก็สวยงาม
แน่พอคนสวยเดินผ่านเท่านั้นมันมีเรี่ยวแรงทันที
น่ารักนะครับก็ติดตามด้วยทีมขบวนธงของน้องๆอาสาสมัครนะครับในพื้นที่อำเภอเบตงนะครับ ก็ตามมาด้วยเบตงก็เป็นพหุวัฒนธรรมนะพี่จ๋านะครับก็มีทั้งไทยจีนอิสลามพุทธนะครับอยู่กันในพื้นที่อย่าง สามัคคีนะครับก็มีความสุขนะครับเบตงเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับที่น่าไปท่องเที่ยวนะครับน่าจับตามองนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับใครที่มายะลาก็บอกว่าต้องไปเบตงเบตงสักครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเบตงก็ยังมี เขาเรียกอะไรที่อัยเยอร์เวงก็จะมี Sky walk อะไรต่างๆนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับเบตงนะครับ
ค่ะ และขณะนี้นะคะท่านนายอำเภอเบตงนะอิสมาแอลยาโกก็ได้คารวะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ
ว่าไม่ได้มอบทุเรียนเหรอ
ทุเรียนยังไม่ออก
ทุเรียนเบตงทุเรียนน้ำดำ
ทุเรียนนี่มูซังคิงโอฉีอร่อยทั้งนั้น
น้ำดำไม่โอ้อร่อยเท่านั้นเลย
นี่เราต้องให้นายอำเภอแบบว่าสัญญากันไว้ก่อน
ว่าโมซังคิงต้องมา
ใช่แล้วต้องมาสำหรับเบตงนี่คนทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะคะ
มากันเต็มหลากหลายประเพณีวัฒนธรรมนะครับชมไปเถอะเดี๋ยวเผื่อวันหลังเราจะได้กินผลไม้คนเบตงส่วนมากจะรวยนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
งานสการหลากหลายวัฒนธรรมนะครับเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ
รวยค่ะ
ติดตามมาดูอวยขบวนสาวงาม น่าจะมารำนะครับ
ค่ะ
เป็นนางรำแน่เลยนะครับน่าจะมาแสดงให้กับคณะกรรมการได้ชมนะครับ ไอ้ลูกเดินเร็วหรือรำมาแล้วอ่ะ เอารำมาแล้ว นึกว่าเดินเร็วรีบ สาวสวยครับท่านครับท่านรอง อ๋อยกเว้นพิธีกรครับท่านรองครับ
ไม่ค่ะขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะท่านรองก้องนะคะบอกว่าคนเบตงสาวสวยก็หันมาที่ดิฉันเป็นคนเบตง
ท่านรองบอกว่ายกเว้น
ไม่นะไม่
พี่จ๋า ไม่ใช่ ไม่ต้องเถียงนะครั้งหนึ่งเคยสวย
นี่สาวงามเมืองเบตงอันนี้เราต้องแบบว่าประชาสัมพันธ์มีคะแนนพิเศษไหมคะไม่นะ
ใช่ครับ ไม่มีกรรมการเป็นกลางนะครับพิธีกรเป็นกลางด้วย
ไม่มีนะคะ น่ารักมากเลยสำหรับสาวเบตงนะคะ
ไม่รู้ไปใช้เสียงตรงไหนรำแล้วรำเร็วมากเลย
อันนี้นะคะเบตงนะจะบอกว่าถ้าใครไปเมืองนี้นะคะ
ครับ
ร้อยโค้งพันเลี้ยวรักเดียวที่เบตง
หลังจากนั้นก็กลับมาเดินมาเลยปลาตัวไปทำไม
น่ารักมากเลยค่ะเมืองเบตงนะคะ
เมา วัดใจกันวัดใจกัน โอ้แม่แม่ป้าป้านะครับโอ้ขยันกันลำมากเลย ลำเร็วมากช้าๆก็ได้เดี๋ยวเป็นลม อ๋อมีจังหวะช้าด้วยนะ เอาไว้ดูว่านี่คือผ้าที่ เราจะมอบให้กรรมการไม่เกี่ยวนะ พี่จ๋าในฐานะคนเบตงเขาเรียกว่าระบำอะไรครับ
อันนี้เป็นรวมในส่วนของพหุวัฒนธรรมอันนี้ทำนองเพลงจีน
อ๋อก็คือแปลให้ผมฟังด้วย
我爱你ฉันรักเธอ
I love you
你爱我แต่ฉันไม่ได้รักเธอ
ตายติ
ตายตีแปลว่าไม่รู้ตอบตาก็ไม่รู้ใช่
ไม่รู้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  โอ้นะครับลมก็พัดมาเบาๆแล้วก็ผ้าก็หลา
ผ้าพลิ้วสวยงาม
สวยงามมากนะปกติผ้านี่แข็งโป๊กเลยนะวันนี้พลิ้วสวยงามมากนะ ด้วยธรรมชาติที่เป็นใจ แต่เครื่องเสียงปรับปรุงนิดนึงนะปีหน้า ขอตังค์ในอำเภอซื้อใหม่
ไม่อบจก็อยู่ขออบจนะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพอเจอเพราะเราบอกไม่เกี่ยวหนู
จริงๆเครื่องเสียงดังนะแต่มันต้องเข้าใจนะกว่าจะมาถึงยะลาต้องผ่านมาร้อยโค้งพันเลี้ยวอ่ะ
มันหมดแรง อ๋อเสียงมันหล่นอยู่ที่เบตงเอ้ยที่ทานโต
ค่ะแวะกลางทาง
อ๋อน่าจะหล่นในน้ำ ป้าบอกไม่รู้เสียงดังไม่ดังกูลำตามที่กูซ้อมมา ลำมันพักเดียว
นี่อย่าว่าสาวเบตงไม่ได้นะอย่านะไม่ได้ไม่ได้อันนี้เล่นเส้นนะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอ้ยถืออีกไม่เป็นไรผมคนนครผมไม่เกี่ยวไม่ต้อง
นี่ถ้าหมุน10 รอบก็ต้องหมุนให้ได้10 รอบแล้วรถจะรีบไปไหนก็ไม่รู้
แล้วแต่อ๋อ
รถเครื่องเสียงรีบมากเลย
ฉันซ้อมมา10 รอบฉันก็หมุนอยู่นี่เครื่องเสียงพ้นแล้วก็พ้นไปเลย
ใช่ก็ต้องหมุน 10 รอบแน่นอนจริงๆนี่เพื่อจะบอกว่าคนเบตงรวยนะตัวเอง
เห็นไหมทำบุญกับดอกไม้กับเงินนะครับตอนนี้เงินโอนอย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องจ่ายเป็นซองมานะครับ แล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายนะครับในพื้นที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ
ก็จะเป็นพิธีแห่กลับด้วยนะคะ
น่าจะเป็นเจดีย์ที่วัด
ไม่ใช่หมายถึงข้างหลัง
อ๋อนะครับ
เห็นปลาไหม
ดูไม่เห็นครับสายตาไม่ถึง
นะเขาเรียกว่าปลานะที่กำลังเข้าขบวนน่ะปลานะอย่าดูเป็นเสือนะ
ถ้าสายตาถึง อ๋อ โอเคโอเค
ปลา
ผมนึกว่าเสือเมื่อกี้นะ
ค่ะ สำหรับเรานะคะมีพระพุทธธรรมกาศพระธาตุเจดีย์ด้วยที่เมืองเบตงนะคะ
เป็นวัดที่สวยงามนะครับนะครับ เมื่อกี้นู่นเสียงเพิ่งไปดังมาตอนอาญาอยู่ตรงโน้นนะนางรำของเราเดิน
อ๋อก็ยังเต้นไม่เสร็จนะคะ สวยมากค่ะ
เป็นขบวนนะครับซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับเมืองงามสุดแผ่นดินเสน่ห์งามล้ำครับ
ไอ้ที่ยกนี่อะไรคะบ้าจ่างเหรอ
ป้าจ่างครับ
อ๋อบ้าจ่าง
ข้างในที่ใส่หมูได้ทั้งตัวเลย
อ๋อบ้าจ่างโบราณบ้าจ่างโบราณ
ของโบราณ ดูจากหน้าคนถือใช่ไหมครับ
ไม่ดูจากคนประกาศนี่แหละ
เรียกว่าดูจากหน้าคนถือ
แม้มีทั้งตำบลตะเนาะแมเราะที่เอาของดีมาโชว์
โอ้ เฉาก๊วยอร่อยใช่ไหมครับผลไม้ก็อร่อยนะครับส้มโชกุน
อร่อยทุกอย่างนี่ไงทุเรียนพันยาวลิ้นจี่
เป็นทุเรียนบ้านทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนพันพวงมณี
ไก่เบตงโอ้
มูซังคิง
เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผลไม้ที่อำเภอเบตงของเรานะครับนอกจากเห็นไหมส้มโชกุนสวยงามปลานิลน้ำไหล ที่พี่จ๋าบอกลายๆไงนะครับก็มีนกนางแอ่นที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับสัญลักษณ์ของ
ใช่ค่ะเมืองในหมอกในดอกไม้
เมืองเบตงของเราไก่เบตงนะครับเนี่ยมีตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่อำเภอเบตงของเรานะครับ